อ้าย อืม เงินทอนจากการจ่ายตลาด อืม ได้อยู่ เอ๊ะ แล้วมันจะติดโควิดไหมเนี่ย ฮึ มันช่วงโควิดนี่หว่า อืม โควิดมันก็อยู่บนธนบัตรได้ด้วยสิ ทำไงดีเนี่ย ฮะ งั้น นี่เลยอืม ฉีด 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 อืม เท่านี้ก็น่าจะ กันเชื้อโควิดได้แล้วสิ โอเค งั้นเก็บ อืม จะทำไงดีเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เราคงติดโควิดสักวันหนึ่งแน่เลย อ๋อ งั้น ถามเพื่อนในมีตดีกว่า อืม
ฮัลโหล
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 เรียกมามีอะไร
อืม
คือเอ้ยเมื่อกี้เราเพิ่งเจอปัญหาเลยเมื่อกี้เนี่ย คือเราออกไปข้างนอกจ่ายตลาดใช่ปะ แล้วแบบช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดอ่ะ อืมทำอะไรก็เสี่ยงไปหมดเลย เนี่ยเมื่อกี้ก็ได้
อืม
เงินทอนจากแม่ค้ามาเป็นธนบัตรอ่ะ คือแบบ
อืม
ฉีดแอลกอฮอล์จนมือเปื่อยเลยแหละ ก็ฆ่าเชื้ออะมันก็ลำบากไปหมด จะทำไงดีให้มันหลุดพ้นจากเรื่องนี้ดีอะ
อืมนั่นสิ เป็นเหมือนกันเลยทำไงเดีย
อืม
งั้นแกก็ลองมาใช้แอปพลิเคชันธนาคารดูไหมล่ะ ไม่ต้องพกเงินสดให้ยุ่งยากด้วย แล้วก็ไม่ต้องกลัวติด เชื้อโควิดจากธนบัตรด้วยนะ สามารถสแกนจ่ายได้ง่ายๆเลยแหละ
หรอ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนดีหรือไม่ดีเพราะมันมีตั้งหลายแอปพลิเคชัน หึ
อืมของฉันนะฉันใช้แอปพลิเคชันธนาคารกสิกรแหละเคพัทอ่ะมันสามารถโอนไปต่างประเทศก็ได้นะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมด้วยแหละ
อืม
ขนุน ลองใช้ไทยพาณิชย์ดูไหม โอนเงินไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ
โอ้ก็ดีเหมือนกัน
เอ้ยแต่พร้อมแต่พร้อมเพย์อะไปไหนมันก็จ่ายได้แถมได้สวัสดิการรัฐไว้อีกด้วยนะไม่สนใจหรอ
อืม น่าสนใจดีเหมือนกันเนาะ แล้ว ทุกคนมีหลายความเห็นแบบนี้เราจะเลือกยังไงดีล่ะหึ
ก็ลองไปตั้งโหวตหรือทำแบบสำรวจดูไหมล่ะให้พวกเพื่อนๆห้องเราทำไง
อืม
อืม ไม่เอามหกเลยเหรอ
เออใช่เอามหกเลยดีกว่ามี คนทำหลายๆคน
แล้วคนส่วนใหญ่มีธนาคารแล้วด้วย
ใช่
เออ อืมก็ดีเหมือนกันแล้วเนาะ ดีไหม
อืมดี
อือฮึ ดี
ดีครับ
น่าจะดีเนาะ
ยอดเยี่ยม
งั้นเราไปทำแบบสำรวจกันดีกว่าปะ
โอเค
อ่า
อืม ว่าไงเจอกันอีกแล้ว
ว่าไง
อืม
แบบสำรวจออกมาแล้วนะ
ผลเป็นไงบ้าง
ออกมาแล้ว
โอ้ จริงอะ
ใช่
อ่ะขอดูหน่อยดิ
โอเคมาเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อย
เกิดข้อผิดพลาด
อืม เดี๋ยว โอเคอันนี้คือตารางความถี่นะมีคน
อืม
มีคนทำให้ มีคนทำแบบสอบถามเราตั้งร้อยห้าคนแน่
โอ้เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ ก็จากตารางความถี่นะคะก็จะสรุปได้ว่าแอปพลิเคชันธนาคารที่ ที่ใช้มากที่สุดของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกคือธนาคารกสิกรไทยเคพัทนั่นเอง
อืม
นี่แล้วเราก็ยังทำแผนภูมิรูปวงกลมมาด้วยนะ
โอ้มีอีกแบบหนึ่งแล้วเนี่ย
ให้ดูให้ง่ายขึ้นใช่ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะเป็นแผนภูมิแท่ง
อือฮึ แล้ว คิว อาร์ code ข้างล่างคืออะไร
ตรง ใช่ คิว อาร์ code ข้างล่างก็คือสามารถสแกนเข้าไปแล้วก็จะดูในไดรฟ์ของพวกเราได้
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ใช่
อืมมีหลายแบบเหมือนกันก็โอ้สรุปว่ากสิกรไทยเยอะที่สุดแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว
อืม เพื่อนๆเราใช้กันเยอะเนอะ
เห็นแบบนี้แล้วก็อือฮึก็ไปลองโหลดดูได้นะ
ก็น่าจะรู้ ก็ดีเหมือนกัน อืม งั้นก็วันนี้มีแค่นี้แหละไปขอบคุณมากทุกคน
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไรจ้ะ
บ๊ายบาย